สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ สวัสดีคลิปครับ เนาะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วครับ ไปอยู่ไหน เดี๋ยวรอติดตามครับ ขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับ ย่างไปเทรลเลอร์ครับ ส่งฮอดบ้านครับ เพราะว่าบ้านบ่ได้อยู่ไกลครับ อยู่แถวนี้ครับ คันนี้มันเผินๆ ถ้าเป็นคนนอกคนอะไรก็ไม่กล้าเอาครับ เขาก็คิดว่ามันแพงครับ ไปครับ ส่งขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับ ปัญหาตอนนี้อยู่ที่คนขายครับ คนขายไม่ได้ดีใจครับ หนักใจครับ งานท่วมหัว แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เอาบ่ทัน ต้องหารถก่อนครับ ไปแล้วครับ ไงกุ๊บ นี่ครับ ปัญหาของรถดำครับนี่ ดินแข็งเท่าไรก็จนเป็นผงหมดครับ รถดำนี่แพงกว่าแมคโครนะครับ ไปแล้ว บ่ฮู้ <laughs> ยังบ่ฮู้เลย ไปหาไส แปลกไหมครับ รถแมคโครราคาถูกกว่า หาเงินได้เยอะกว่า แต่คนไม่กล้าซื้อไม่กล้าเล่น ไปเอาของ ไปเก็บเอาของ ย้ายครับ อพยพ ฮะ
ไปที่ไหนไป
ส่งเขาอ่ะ
ส่งเขาเอาคันไหนไปส่ง
ใจบ่ นี่ป่ะ
เฮ้ยที่เดียวว่า
สุราษฎร์
ได้
ส่งสุราษฎร์เลย มึงไปเด้อมึง
เฮ้ย
มึงไป
บ่ไปดอก
ขับมาสุราษฎร์มึงไปโบกว่าเวลาเลี้ยวเขาไม่ไฟเลี้ยวดิ
ที่เดียวว่า สุราษฎร์
ฮะ
สุราษฎร์
เออ ฮอดบ่นี่ สองมือไปฮอดบ่
เออเป็นที่เหลือเขาจะคน200เดี๋ยวบอก ขนาด120ยังซับไฟใหม่เนาะ
ไปหนัง
ควรเนี่ย โฉลางไปเลยอยู่เครื่องหน่อย
บางถ่ายมันเร็วผมนี่ไปยาก
เรียกว่าเราไหนรถ
บ่แล้วหารถบ่ทันได้อยู่ สิเปลี่ยนกับ200เท่าแก่เลยเปลี่ยนกันเลย ลงขายแล้วบ่
บ่ได้ลงไปทางการครับ
คือบ่ลงมึง
เขาบอกว่ายึกยักยึกยักใจหนึ่งก็อยากขายนะ
แต่ว่าเฮ็ดงานบ่เด้อ
เฮ็ดงานหลวงเลย
เอา
ก็ถึงนั่นแหละคนมัน
เอามันเฮ็ดงานอยู่ก็เสียดายเนาะ ซื้อก็ซ้ำซื้อมา
ฟ้าขอบมันยังบ่
ใส่ บ่ฮู้นำมันเลย มันอาจจะยังดอกมันเป็นเหล็กบางๆ นี่แท็กซี่ก็ไปเบิดเลยเดี๋ยวนี้ มันสิเหยียบ200เดี๋ยวบ่นี่
เครื่องนี่ยังนี่
775 ตะกี้ก็ EP แล้ว EP 100เนาะ300แรงเนาะ น็อกเนาะ รอบมันเร็วไหม ย่านมันแล่นบ่ได้อยู่ คนรถเกี่ยวนี่ก็พอแห้งแล้ว ตัวนั้นก็ JCM บ่
JCM แต่ว่ามันเป็นเครื่อง
บ่แท็กซี่ไหม
แท็กซี่โอ้โหมันเป็นแท็กซี่หัวยาวเหรอเหมือนกับว่าเขาเฮ็ดมาใหม่แต่แท็กซี่มันงามเลยแท็กซี่ไง
ลางงามครับ
ลางงาม
ใส่
ชุดเผาหลังมันเป็นของยูดีได้กัน
ตัวนี้ก็200จัมโบ้มันเป็นจัมโบ้ของมันนะ
โอ้มีอย่างบอก
ฮะ
โอ้มีอย่างบอก
ตัวนี้บ่มีหยังเลยนี่ เร็วรอบเร็วนำ
โอ้ย2.5เนี่ยสบายได้เลยขนาด
นี่นะ
ก็เลยผมเหรอ
อันนี้คัสซี่บ่ดีเลย
ถ้านี่2.5มาแล้ว
<laughs> ลุยงานเลยบัดนี้
โอ้ย เดี๋ยวเราไปล้างมันมื้ออื่นโรงงาน ล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนไอ้โบลิ่งหน้ารถอะ มันสะอาดได้มัน
เหยียบเดิมบ่
ใส่
แสดงว่าเหยียบเอารถเข้ากับเดิมเหมือนกัน
บ่เหลือ
120 เดิม
เป็นหยังคือบ่มักบันได บันไดบ่ขึ้นง่ายกว่า คือจั่งใด
ที่บันไดก็ดีอะ
ก็นั่นแหละ มันมีบันไดแล้วมันถอดออก มันว่าขึ้นยาก
ย่างขึ้นเลยเหรอ
นั่นแหละ มันบอกว่าขึ้นยาก
บ่ยาก
มันก็เลยถอดออก มันนี่เวลาเกี่ยวข้าวก็ต้องมาคุมใส่บันไดเด้ มันนี่มันเหยียบหูมันบ่ หูมันเสียศูนย์หมด เอ้ย กว่าสิใส่ได้
บันไดเนาะ
ง่ายๆ เลย
ขึ้นหม้อน่ะ
ไปอีก ไปไสบัดนี้ บ่ทันหารถได้อยู่
นอนพักผ่อนก่อน ต้อง
เออ บ่ได้ ฮู้ว่าไผนี่ ฮู้ว่าไผ
ไปเบิ่งรถผม
ฮู้ว่าไผ
ตัวก็ไปบ้านโคกย่าง รถจอดอยู่นั่นละ
นี่เนาะ
ฮะ
คิดว่าไปพลาดไปบ้านโคกย่าง ไปจอดไว้ข้าง
เออ
คนสิด่ามาหลาย อยู่กันเลย
เป็นหยัง
ฮัลโหลครับ
ห่วย ห่วย ไปครับ เรียบร้อยครับ จบไป 55 ครับคันนี้ ก็จะเอาไปล้างแล้วก็ลงงานเลยครับ แค่นั้น อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ สุขสบายดี อ่ะ สุขๆ มันๆ ครับ กับคนซื้อ ให้มันหมาน
คืออะไรนะ